ฟ้าผลดี เทศบาลตำบลนาสวงส่งเข้าประกวดครับ
และสาวงามหมายเลขเจ็ดนางสาวพันพัสสาพวงเงิน น้องมด เทศบาลตำบลกุดประทายส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวงามหมายเลขแปดนางสาวทิพย์ธาดาราชโคตรองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพสีส่งเข้าประกวดครับ
สาวงามหมายเลขเก้า นางสาวธัญนิตก้อนด้วง น้องส้มโอ เทศบาลเมืองเดชอุดมส่งเข้าประกวด
สาวงามหมายเลขสิบนางสาวยานิสาบุญมั่นองค์การบริหารส่วนตำบลป่าโมงส่งเข้าประกวดครับ
สาวงามหมายเลขสิบเอ็ดนางสาวช่อฟ้าลาดพูน น้องใบเฟิร์น องค์การบริหารส่วนตำบลนาสวงส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวงามหมายเลขสิบสองนางสาวกรวิภาน้อยวังคลังองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแสงส่งเข้าประกวดครับ
สาวงามหมายเลขสิบสามนางสาววัลภากัญญามา น้องเอสเธอร์ องค์การบริหารส่วนตำบลกลางส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวงามหมายเลขสิบสี่นางสาวกัญญาภาต้นคำองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเทิงส่งเข้าประกวดครับ
สาวงามหมายเลขสิบห้านางสาวเพ็ญสุดาเครือคุณ น้องเปรี้ยว องค์การบริหารส่วนตำบลตบหู ส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวงามหมายเลขสิบหกนางสาวเพียวดาวบุญเพ่งเทศบาลตำบลโพนงามส่งเข้าประกวดครับ
สาวงามหมายเลขสิบเจ็ดนางสาวยอดกมลบุญ